คดีเสือดำส่วนที่สระบุรีวันนี้มีเหตุการณ์สยองนะคะรถไฟขยี้ร่างของชายเร่ร่อนเสียชีวิตคารางและเป็นการเสียชีวิตในลักษณะที่ศีรษะขาดกระเด็นไปไกลจากร่างกว่า 20 เมตรจนต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญวิญญาณค่ะ
สังขาราทุกขา สังขารคือทางที่เป็นสังขารและมิใช่
เหตุการณ์เกิดที่สระบุรีนะคะเป็นรางรถไฟตัดถนนพหลโยธินที่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองค่ะผู้เสียชีวิตคือคุณสุเทพจันผลอายุ 42 ปีนะคะจุดที่พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณนี่คือจุดที่ศีรษะของคุณสุเทพกระเด็นมาตกอยู่ค่ะคือห่างจากลำตัวไป 20 เมตรส่วนลำตัวเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะก็คือว่าศีรษะขาด ขาหักค่ะลำตัวแหลกเละนอนคว่ำหน้าอยู่อันนี้อีกจุดหนึ่งนี่คือจุดที่ลำตัวอยู่
เปิดไปอีกดิ สุดได้ไหม
จากการสอบถามคนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่งเห็นเหตุการณ์นะคะวินอยู่ตรงนั้นคุณทองศรีล่าเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุคุณสุเทพผู้เสียชีวิตกำลังจะข้ามถนนมาฝั่งที่มีวินจังหวะนั้นรถไฟกำลังวิ่งเข้ามาเทียบชานชาลาแล้วก็ชนคุณสุเทพอย่างจังคุณทองซึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เลยวิ่งไปดูอ้าวเสียชีวิตก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โดยที่ตอนนั้นนะคะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าศีรษะกระเด็นมากู้ภัยมาถึงถึงจะทราบเรื่องซึ่งคุณสุเทพเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนอยู่บริเวณนี้นะคะแต่ว่าเป็นคนสติดีพูดจารู้เรื่องที่สะเทือนใจก็คือเมื่อวานนี้คุณสุเทพเนี่ยยังเป็นพลเมืองดีช่วยมอเตอร์ไซค์ที่เขาล้มอยู่เลยอะค่ะ
ปกติน่าจะเป็นคน แบบจรจัดอ่ะ
อืม
แต่ก็มีสติสตังค์ดีอยู่ชอบแบบเดินมาแถวๆเนี้ยจะถือกระสอบใบหนึ่งแล้วก็ชอบนั่งอยู่แถวๆหน้าธนาคารกสิกร
อืม
เมื่อวานนี้ยังเป็นพลเมืองดีอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
มันมีรถล้มทางรถไฟเนี่ยก็ยังมาช่วย ยกรถแล้วก็บอกเอ้ยปิดกุญแจก่อนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวรถมันจะพุ่งอะไรทำนองนี้แหละ
อืม
คืออยู่ตรงนี้ตลอดใช้ชีวิตอยู่บริเวณจุดตัดทางรถไฟตรงนี้ตลอดยังมาช่วย คนรถล้มอยู่เลยกลายเป็นวันนี้ท่านเสียชีวิตนะคะ
เปิดไปอีกดิ
ซึ่งพนักงานการรถไฟซึ่งเป็นพนักงานเกี่ยวกับการกั้นไม้รถไฟโดยตรงเลยชื่อคุณสว่างไทยฉิมบอกว่ากั้นไม้กั้นแล้วแต่ผู้เสียชีวิตลอดไม้กั้นเข้ามาแล้วตัวเองไม่รู้ค่ะ
สุดได้ไหม
แสดงมันลอดไม้กั้นมาเพราะอะไรมันอยู่ฝั่งนู้น
ไม่มันเพราะว่ามันไปกินข้าวตรงนู้นแล้วเพิ่งเดินมา
มันเดินมา
กินข้าวตรงนู้นแล้วเพิ่งเดินมาลอดไม้กั้นอ่ะรถไฟก็กั้นแล้วใช่ไหม
รอดแล้ว
กินข้าวเสร็จลอดไม้กั้นมาแล้วก็เดินคู่กับรถไฟมา
ตั้งแต่มันจะมาเข้าห้องน้ำนี่แหละเพราะมันมีเข้าน้ำมากินเหล้าอยู่นี่มันมาเก็บมันจะมาพักนี่เข้าห้องน้ำนี่ตลอด
เออ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณสุเทพท่านที่เสียชีวิต